มีดอกไม้มาโชว์ค่ะทุกคน ดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ บังเอิญว่าพี่ไปซื้อของมาแล้วก็เห็นดอกไม้พอดีเลยนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าสวยงามมากขนาดไหน เมื่อก่อนพี่จะเดินทางมาทางนี้ เดิน เดินทางไปทำงานด้วยรถจักรยานนะคะ ก็ขับมาทางนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขับมากับรถยนต์ไม่ค่อยเห็นนะคะ เขาปลูกดอกไม้ไว้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเนิน ดูไกลๆแล้วสวยงามมากเลย เดี๋ยว ไปดูกันนะคะทุกคน นี่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวดูยังไงให้สวย เดี๋ยวแป๊บนึง คลิปนี้จีนาก็ขอลาเพื่อนๆก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จีนาก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ บ๊ายบายค่ะ